นี่คือวิธีการทำหมูแดงแบบง่ายๆ แต่พี่บ่าวบอกเลยว่าอร่อยลงตัวจริงๆ ดูๆ พี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ เอาละ สำหรับเมนูวันนี้พี่บ่าวใช้หมูส่วนสันคอนะพี่น้อง ชิ้นนี้ 2 กิโลกว่านะ พี่บ่าวก็จะหั่นส่วนนี้ออกไปก่อน ออกมา พี่บ่าวก็หั่นหนาประมาณ 1 นิ้วนะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการหมักกัน วันนี้พี่บ่าวใช้ผงหมักหมูแดงสูตรอีซี่ หนึ่งซองนี้สามารถหมักหมูได้ 7 ถึง 10 กิโล วันนี้พี่บ่าวใช้หมู 1 กิโลนะ ก็จะใส่ลงไป 4 ช้อน 2 3 4 ช้อน แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป 4 ช้อนเหมือนกัน 3 4 ก็คนส่วนผสมนี้พอเข้ากัน ประมาณนี้ ทีนี้ก็หมูใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกส่วนผสม เดี๋ยวหมูก็จะดูดเอาน้ำส่วนผสมนี้เข้าไปหมดเลย ก็คลุกๆ ไปแบบนี้สัก 1 นาทีนะพี่น้อง น้ำส่วนผสม หมูก็ดูดเข้าไปหมดนะ ขั้นตอนการหมักก็เรียบร้อย ก็เช็ดขอบออกไปนิดหน่อย ก็มาปิดไว้ พี่บ่าวก็หมักแบบนี้ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา 1 คืนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูขั้นตอนต่อไป ดูหน้าตา สีสัน ไอ้ยา พี่บ่าวจะใช้หม้ออบลมร้อนนะพี่น้อง ก็ตะแกรงวางลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปในหม้อนี้ 100 ml ทีนี้ก็เอาลงมาเลย ฝามาปิด พี่บ่าวจะตั้งค่าความร้อนที่ 200 องศา แล้วก็ใช้เวลารอบแรกนี้ 20 นาที ตอนนี้ก็ใกล้ครบ 20 นาทีนะ ละครบ 20 นาที เปิดขึ้นมา ดูหน้าตา ทีนี้ก็กลับด้าน ใช้หม้ออบลมร้อนก็สะดวกมากพี่น้อง ตั้งค่าความร้อน 200 เหมือนเดิม รอบสองนี้ตั้งเวลาไปที่ 15 นาทีก่อน ระหว่างที่รอหมูสุกนะ ก็มาทำน้ำราดหมูแดงกัน ใส่น้ำเปล่าลงไป 500 ml หรือว่าครึ่งลิตรนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงหมักหมูแดงสูตรอีซี่ ใส่ไป 2 ช้อนพี่น้อง น้ำตาลทราย พี่บ่าวใส่ไป 1 ช้อนนะ ไม่ชอบหวาน ใส่ซอสมะเขือเทศ 1 ช้อน แล้วก็น้ำมันหอย 1 ช้อนพูนๆ ซอสฝาเขียวเกือบๆ เต็มช้อนนะพี่น้อง ใส่ไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราชิมได้ แล้วก็ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชานี้ เอาละ สีประมาณนี้ใช้ได้ แล้วก็ลองชิมน้ำได้ อื้อหือ เป๊ะเลย ต่อมาบ่าวก็จะใส่แป้งมันไปสัก 2 ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำลงไปสัก 3 ช้อน ก็ละลายไว้ก่อน เอาละประมาณนี้ ก็มาตั้งไฟ สำหรับน้ำราดก็ใช้ไฟระดับกลางๆนะพี่น้อง ประมาณนี้ รอให้น้ำเดือด ก็ใส่แป้งมันนะที่เราละลายไว้ แล้วก็คนไป ก็ใส่ไปให้หมดเลย พอใส่แป้งมันเข้าไปนะพี่น้อง ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะ ส่วนของน้ำราดก็ขึ้นฟองแบบนี้นะ แล้วก็ตักดูมันก็มีความเหนียวแบบนี้ ก็เป็นว่าใช้ได้นะ เพราะว่าพอเราไปพักให้เย็นเนี่ยมันก็จะเหนียวขึ้นกว่านี้อีกนิดหน่อย ก็ปิดไฟได้เลย ก็ได้ประมาณนี้นะ ละครบเวลา ได้แบบนี้เลย ไอ้ยาความน่ากิน ดู เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวรอให้เย็นนะ เดี๋ยวมาหั่นให้ดู ส่วนของน้ำราด ก็มีความข้น เพิ่มความน่ากินด้วยงาขาวคั่ว แล้วเดี๋ยวพี่บ่าวหั่นให้ดู ปุ๊บไป ดู หั่นหน่อย ข้างในมีความฉ่ำนะพี่น้อง ดู ความฉ่ำของเนื้อด้านใน เป็นแบบนี้ ไอ้ยาพี่น้องเออ ข้าวสวย หมูแดงฉ่ำๆ หน้าตาน่ากินมากพี่น้อง ทุบเข้าไป ปล่อยน้ำราด ดูความข้นพอดี ความน่ากินนี่ยอ สำหรับพี่น้องที่สนใจผงหมักหมูแดงสูตรอีซี่นะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Easy Food Thailand บอกว่าดูจากเพจพี่บ่าวเขาจะมีส่วนลดให้ ในส่วนช่องทางอื่นๆ พี่น้องดูได้จากลิงก์ในคอมเมนต์ ก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ดูเนื้อ ดู มีความฉ่ำนุ่ม น่ากินนี่ยอ รสชาติของการหมักนี้อร่อยลงตัวพี่น้อง ถ้าหากว่าเราจะจิ้มน้ำจิ้มนะ ดู ยอ ความฉ่ำเยิ้มน่ากิน จัดไป สูตรน้ำจิ้มทำไม่ยากแต่อร่อยพี่น้อง เอาน้ำจิ้มมาราด ดู ไอ้ยา จัดไป ดูความฉ่ำเยิ้มน่ากิน ผักตามชอบ เอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อน แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง